เลนไทน์ปีนี้ใครไม่อยากอ้วนต้องเมนูนี้เลยค่ะ คุกกี้หัวใจ เมนูนี้ทำง่ายรวดเร็วแล้วก็คลีนมากเลยค่ะนำกล้วยมาบดให้ละเอียด เติมน้ำเปล่าค่ะ แล้วก็ตามด้วยข้าวโอ๊ตคลุกเคล้าให้เข้ากัน เพิ่มสีสันเล็กน้อยด้วยสีชมพูนะคะ หลังจากนั้นก็นวดนวดนวดจนเนื้อเข้ากันค่ะ จะมาเพิ่มความน่ากินนะคะด้วยพิมพ์รูปหัวใจค่ะ นี่เลยก็กดเป็นรูปหัวใจนะคะ ใครไม่มีก็กดเป็นทรงกลมได้ค่ะ แล้วก็มาเพิ่มตกแต่งหน้าตาให้น้องสวยงาม ด้วยเคนเบอรี่หรือว่าถั่วอัลมอนด์ต่างๆก็ได้ เพื่อที่จะนำไปมอบเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักหรือคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ก็จะเป็นการส่งมอบสุขภาพดีค่ะ อร่อยได้แถมสุขภาพดีด้วย นี่แหละค่ะ ของขวัญพิเศษง่ายๆ ที่ทำจากใจนะคะ เห็นแบบนี้ healthy ก็อร่อยนะคะทุกคน อย่าลืมลองนำไปทำทานกันนะคะ ชอบไม่ชอบ คอมเมนต์บอกได้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ บ๊ายบาย